ตรงที่ว่า ภวตัณหาและวิภวตัณหา อยากจะเป็นพระอริยเจ้า อยากจะพ้นไปจากโลกนี้ ทุกครั้งที่อยากแล้วปฏิบัติผิดทันที เพราะเริ่มต้นผิด เริ่มต้นด้วยตัณหา ครูบาอาจารย์บอกว่า จะให้มั่นคงจริงๆ จะให้มั่นคงจริงๆ ไม่ใช่ปฏิบัติด้วยความอยาก แต่ต้องปฏิบัติด้วยการรู้โทษของกิเลส จะรู้โทษของกิเลสได้ ต้องเห็นกิเลส นึกเอาไม่ได้ วิธีเห็นกิเลสคืออะไร มีสติจับเอาปัจจุบันมาดู ขณะนี้โกรธ จับมาดูให้จิตรู้ โกรธเป็นอย่างนี้ โกรธแล้วร้อน เอาจับมาขณะนี้มีราคะ เมื่อกี้นี่มีราคะ มีสติรู้ ราคะเป็นอย่างนี้ มีแล้วร้อนรนกระวนกระวาย หลงไป เอามาให้ดู เมื่อกี้นี้หลงไป มีสติจับมาให้จิตดู เมื่อกี้หงุดหงิด จับมาให้จิตดู เมื่อกี้มีเมตตาเยิ้มขึ้นมา จับมาให้จิตดู แล้วมันก็ไม่เที่ยง แล้วมันก็ดับไป แล้วก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะ วิธีนะ วิธีไม่ใช่ไปไล่ดับตัณหามั่วๆ วิธีคือกลับมาเหมือนเดิมคือมีสติจับเอาของจริงมาให้จิตดู ของจริงคือปัจจุบัน ทำได้ไหม ไม่ยาก ไม่ยาก ถ้ารู้สึกว่ายากแล้วกลัวให้รู้ว่าขณะนั้นเป็นกิเลสอีกตัวหนึ่ง เข้าใจไหม ไม่ยากเลย รู้ให้ทันปัจจุบัน สภาวะปัจจุบัน ลงปัจจุบันไปเรื่อยๆ กิเลสหยาบๆจะรู้ง่าย เบื้องต้นก็รู้ไปก่อน รู้เรื่องโกรธ รู้เรื่องตกใจ รู้เรื่อง ราคะแรงๆ แล้วต่อไปจะชำนาญขึ้น ชำนาญขึ้น เห็นกิเลสละเอียดละเอียดขึ้น เห็นแม้แต่ตัวอยากจะเป็น แม้แต่ตัวอยากจะพ้น อย่างนี้ แล้วรู้เลยว่าอยากที่ไร ทุกทุกที ไม่ได้เรื่องเลย ปฏิบัติด้วยความอยากที่ไร เพี้ยนทุกที ไม่เกรงก็ เหลาะแหละไปเลย <laughs> เอานะ ปฏิบัติได้บุญแล้ว อุทิศให้ บูชาให้กับหลวงพ่อยุทธ บูชากับ ท่านอาจารย์มนัส ท่านคงไม่รอกินบุญเราหรอกนะ แต่เราทำบุญเพื่อบูชาท่านว่าเราอาศัยท่านเนี่ย ตอนท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็สั่งสอนเรา ท่านมรณภาพไปแล้วก็อาศัยท่าน เป็นกำลังใจในการปฏิบัติต่อไป แม้แต่ในวันนี้เรามารวมอยู่ในที่นี้ก็เพราะอาศัยท่าน มาได้ฟัง ธรรมะหรือมาได้มาสวดมนต์ อย่างนี้ อาศัยท่านทั้งสองคน ได้กำลังใจอย่างนี้ได้แนวทางอย่างนี้แล้วอย่าหยุดอยู่เฉยๆ เอาไปฝึกต่อนะ ฝึกแล้วทำเป็นพุทธบูชา นึกแล้ว ถ้าทำแล้วรู้สึกท้อใจหรือทำแล้วรู้สึกว่ามันยังอยากอยู่ให้ทำเป็นพุทธบูชา ไม่ต้องการอะไรมากขอทำให้เป็นพุทธบูชา ตั้งสติไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา วันๆไม่รู้จะทำอะไรสวดอิติปิโสก็ได้ อิติปิโสคือสวดระลึกถึงพุทธคุณไปเรื่อยๆตอนอยู่กับบทสวดตอนนั้นก็มีบุญอย่างหนึ่งนะคืออยู่กับบทสวดอยู่กับ คำที่เป็นบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า พอหลง เคยไหมสวดไปปากพะงาบพะงาบ คิดไปเรื่อยเลยมันคล่องปากแล้วนะ สวดแล้วคล่องปากปากสวดได้ใจไปคิด ตอนปากพะงาบแต่ใจคิดตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เรื่อง หลงนะแต่พอรู้ว่าเมื่อกี้นี้หลงใช้ได้เป็นมหากุศล ที่ว่าเป็นมหากุศลเพราะว่าเป็นเหตุให้เราเกิดปัญญารู้ว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เรา กุศลปกติเป็นเสบียงไว้เลี้ยงตัว ชาติหน้าไปเรื่อยๆแต่กุศลแบบนี้คือให้เราพ้นจริงๆที่พ้นได้ไม่ใช่เพราะอยากแต่พ้นเพราะเห็นโทษทุกข์ของกิเลสจริงๆขอให้ทุกคน ฝึก แล้วก็เห็นผล มีความเข้าใจในเรื่องกายเรื่องใจของแต่ละคนแต่ละคน มีความเข้าใจเกิดปัญญา พ้นทุกข์พาจิตใจของแต่ละคนพ้นทุกข์ทุกท่านทุกคนนะ พอแล้ว โอ้กินเวลาเยอะ เดี๋ยวตั้งใจ มันจะมีอะไรไหม
ขอเรียนเชิญกราบ ขอบพระคุณพระอาจารย์กฤษพร้อมๆกันนะครับ ครับพร้อมแล้วกราบ ครับคืนแรกนี้ศิษยานุศิษย์เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะฮะขอเรียนเชิญ ทอดผ้าและถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ เรียนเชิญพี่โสพลนะฮะ พี่โสพลพี่มณีมาไหม
เสียเวลาเล่านิทานซะยาว
พี่มณีเชิญเลยครับ พี่มณีเชิญถวายนะครับ ป้ามาลีนะฮะป้ามาลี พี่เยาอยู่ไหมฮะแม่ครัว
ใครที่รีบกลับบ้านขออภัยด้วย
แม่ครัวพี่เยานะครับ
เผอิญเรื่องนี้มันยาว
พี่โสพล คุณประกรณ์นะฮะคุณประกรณ์อยู่ไหมฮะ คุณประกรณ์นะครับ ครบยังฮะ5 ท่านนะฮะ อ๋อ พี่มณีเชิญนะพี่มณีครับ คุณนวลจันทร์ฮะคุณนวลจันทร์เรียนเชิญฮะ ศิษยานุศิษย์วันนี้ พร้อมใจกันมานะครับ ครบไหมข้างใน พี่เชษฐ์อยู่ตรงไหน
อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีอันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาจิตตวานิโรชันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไประงับแห่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสุข
เชิญถวายเครื่องครับอาจารย์ ถวายชุดครับ
โยมรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
ท่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด